สวัสดีทุกท่านตอนนี้ มาดามแล้วก็คนบาเห็ดแล้วก็ชาวบ้านนะทุกท่าน กินข้าวกินข้าวแล้วแล้วก็สิพากันล้างถ้วยซ้ำบัดนี้ เออเอา อันนี้คือจุดที่ล้างถ้วยชาม นะล้างถ้วยชามก็อยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย อ่า
ล้างก็ ย้อนขาไปแล้ว
โอ้ที่ล้างถ้วยชามนี่เอาอิฐบล็อกมาวางไว้สะก่อนชั่วคราว นะป้องกันมันเฉอะแฉะ
หาล้างโตตกนะวะ
อืม เอา บรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดี คือที่ล้างถ้วยชาม ของสำนักสงฆ์แห่งนี้นะท่าน
มาเจอได้ว่าเจอรถได้อะไรอะไรไอ้รถที่
อืม โอ้สำนักสงฆ์อยู่นี่นี่ขาดอีก ขาดอีกอย่างหนึ่งคือป้ายได้เนาะมาดามเนาะ
แมน
ป้ายป้าย
ฮะ เอาข้าแต่เบ้านะ
ป้ายบ่ท่านมีอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่ารูก็ได้ดิรูเล็กจัง
ป้ายสำนักสงฆ์นะ
รูมันเล็กจังอ่ะ นี่ ใส่ใส่ไป
นี่แหละนี่แหละใส่นี่เลย
โอ้ดูช่วยมาเกะบางคนอันนี้ ปมอกอะไร
นะ
ปมอกยัง ก็ได้เขาไปตัดเล่งยีตาห้องน้ำมาเลย
เออไม่ค่อยมีดูโยงหดไหนวะ
ไม่ค่อยเหมาะหรอ
เออ
อ๋อใหญ่พวก
มีขนาดได้
มาบื้นมาบื้นเลยตะกี้
ฮะ ว่าจะไป
กลับหัวอยู่จน
ต้องมีพวนราคาอุ้ยอุ้ยหันกันเหรอฮะ ยุ่งให้ด้วย
ไหนอะมีไหน
ไม่มีอยู่นี่ไหม
เนี่ยกูมีกระทาเพลงยุ่งป่ะวะ
เออมีแบบเลี้ย
อ๋อกระทาลายยุงก็มีบาน มีอีกกระทาลายยุงไป
กะ เท่าไก่ฟัวโตได้
โน
นะ
เออมันยุ่งไม่มีระยงโน
โอ้
เอากี่เท่านุดเอาสนัยบึน
ไป
เออสมัครเร็วเลยโน
เอาซะ
พอเด้อ
กระทาลายยุงก็มีบานนี่
เรียนเนี่ยเนี่ย
ตังฟัวโตได้เท่ากันได้ได้มันกี่เอาส้นัยบึนเนาะ
โอ โหแน่นอนแล้วจ้ะ
เกี่ยวจูแยกแล้ววะ
จริงของแท้
มาดามนะไว้ใจมาบื้นไปจวกกระจูดิ
กระ
อาจูหลังกูแจ้ก็ล็อกจะลา
โอ้ก็แยกได้ตัวต้องแยกนะ เขากันโอ้
ไปอยู่โน่นทำไม ว่าช่วง จวกจะมาดามจะเจอหรือเปล่า
เยอะเลยเนี่ยบ่
เฮ้ยนั่งเชียวแล้ว
เยอะเลยคิดอย่างเงี้ยวะ
อะไรมือคอนเทนต์เพียบจะมอเหรอ
อ๋อไป โอ้จูเจ็ดขนาดที่บ่เฮ้ย
โอ้โหดังโน
โอ้กับโม
ก็ได้
จังหวะ
แล้วเนาะโอ้
จังหวะก้มโนให้มาดังโน
สตะ
เคยได้บ่เคยอยู่แล้ว
จังหวะอีกติดล่ะ
เงียนอีแรงเงียนอีแรงมีเงียนมีโจตังดีเลยอ่ะ
ฮะ
เออส่วนมากเลยมักง่ายเนาะ
โอ
เออสู้เพียงในเสือคลำแต่กะละมังสกินจะให้แต่เตี้ยวเตี้ยวเนาะเออให้แต่เตี้ยวเคยได้
้ เออเออเออ มีที่ให้เคยอยู่
ดำ
ดำดำดำล้างนะ
จอจะได้ฮะ
อาจารย์ยังแม่คุณยายเขีย
จะกินนะ
อันนี้ใช่ไหม
นี่มีแบบใหญ่ออดไป
อะไรเพียคิดเออจะไหนฮะ
อืม
ผมจะเกินตะโกพัดเนาะ
มันเส้นเส้น
เจ้าอ่ะ
ทำของ
ทำรอกอ่ะ
อืมทำระ
จะนอนไหน
เตียงไหน
ค่ะ
หมอ ความรังอะไร
อะไรดีเอาอะไรเนยก็ตั้งนะกูอดดงเท่าเจียวพอยาเท่าแต่อะไร มันก็เคยรู้ก็เท่าละ อะไรเนยหุ่มเก้านะหุ่มมันดังเบอร์
มันเส้นเขาเปิด
ฮะ หาเท่า เจียทองเพราะจะนอนไหนหาจะป่วยติดเตียงเถอะ ค่ะ
ใส่รถเข็นหมู่ของน้ำใส่รถเข็น
ฮะ
เราอยู่ตรงไหนโล
แต่ว่า ก็เคยเลยเนี่ยอะไรแต่ทำทันเบื่อยากับวะ แต่ว่าแต่เขาเบื่อยาแต่เขาก็บอกตีเรียกกุ้ยเลย เรียกกิดอ่ะ ตามมือคือวินโล
ว่าซองน้ำมาจะได้ได้ ล้างขึ้นน้ำบอก คนมาก็ล้างก็ ขั้นตอนเยอะนะ ไปไหนนี่บ่ได้ล้างถ้วยชามคือบ่ได้ไป คือว่ามันบ่แล้วต้องเฮ็ดไปแล้ว
ดีมาก
แต่แม่บ่ได้เมื่อไดถ้าบ่ได้ล้างถ้วยชาม ว่าไปดูไปตั้งกลองบ่
โอ้ยาเปิดได้กว่าได้
คือไปดูบ่ได้
มันเป๊ะนะ หายาตัวกระโบ หาบิดเป็นเนื้อไป กว่าพอเติม ตัวตัวตัวผมเมื่อยบิดคูตัว แต่ละวันนะยาก็เติมบิดคู
ไม่นึกนะคือก็ชอบพวกนู้นไป อายากบู
บิดที่ฮาร์โวไป บิดบิดบิด โอ้ยแค่ไงมองมาส่งเสียงกว่าแต่ว่าแล้วสิลายปุ้ยที่ก็ได้ละก็ได้บ้านรูปละ
เนาะ
อืม
เฮ็ดได้
ไงมองมาส่งเสียงก็ยาจะยากกว่าเนื้อปลาไปจะเลาะเนื้อแม่จะให้เงียบ
ยากันว่ะ
กว่าไก่จะโว แค่มาส่งเสียงโป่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 งแต่ละวัน ยากกว่าเรื่องปะไก่
สิ้นเยอะสิ้นเยอะ ไปสิ้นเยอะ หม้อเสียงไปดอดไป
ฟัง
ก็ยากกว่า
ไป
แค่มาส่งเสียงกว่า ไปจะเลาะเนื้อ
อายเยอะ
เขาแบบนี้บอกอาตาลันตะดงเจกาห่านเขากาดึง ทางบองทางโจติกันไปบืนโจได้ถอดช่วยดึงกูจะไง
โอ้ล่ะ ตัวกันยายกว่าจะเรื่องมักอีเด้อไม่รู้คุย
ถอดดึงกูจะไงได้
แต่ยาตัวก็ได้ ต้องกันใช่ไหม เราจะได้เดอะแน่เดอะใจประโยชน์วะ
อืมเอาไว้เอาไว้ใช้ประโยชน์บ่
ในเด้งการในจะได้
มีดเด้คือเครื่องบ่
เนี่ยแน่ดึงตู้เลยนุกตัวอะไรตู้เลยนุก
เสร็จแล้ว
มันมีกระจงเลย
ตัวเด้ ตัวไหนไกลตัวไหนตักลองเข้าไป
เอาเผื่อรักเดี๋ยวมีกระจงกลับเลยเลย
บ่มีไดนี่บ่มียุ่งได
ก่อนเราก็ล้างจานกับมาดามนะคะ ช่วยกันเนาะยุงไม่กัดเลย โชคดีมากเลยอยู่ในป่าแต่ยุงไม่กัดนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ